สิ่งที่นักเรียนควรจะต้องระวังคือคำศัพท์ในโจทย์ว่าเขาถามถึงอะไร เป็นโจทย์หลอกในวิชา GED Social Studies กัน สวัสดีครับ เจอกับครูมดนะครับ เราจะมาดูโจทย์ที่เป็นโจทย์หลอกในวิชา GED Social Studies กัน ในโจทย์นี้คือข้อ 6 คำถามเขาบอกว่าให้เราดูกราฟ แล้วถามว่าอันไหนคือตัวเลขที่แท้จริงของจำนวนคนที่มาจากยุโรป แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการอยู่อาศัยอย่างถาวรในอเมริกา ซึ่งถ้าดูในโจทย์คำตอบจะมีปี 1890 ในยุค 90 นะครับ ในศตวรรษที่ 19 คือ 1890 แล้วก็เปรียบเทียบกับในช่วงยุคปี 2000 นั่นหมายความว่าถ้าเราย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าเราจะต้องดูวงกลมซ้ายและขวาทั้งสองอัน แต่ความยากในตรงนี้คือตัวชาร์ตเนี้ยที่เป็น pie chart เขาให้มาเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ เช่นทางซ้ายมือยุโรป 97% ทางขวามือมาจากยุโรป 13% ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนส่วนใหญ่มองคือว่าเราจะต้องดูที่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่าถ้าเรากลับมาดูที่โจทย์เขาเน้นคำว่า number number คือตัวเลข นั่นแปลว่าคุณจะต้องคำนวณตัวเลขของจำนวนประชากรออกมา โดยมีพื้นฐานมาจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ถ้านักเรียนดูส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเราดูอันแรกเลยคนส่วนใหญ่มาจากยุโรป 97% แต่พอต่อมามาดูในช่วง ปี 2000 ถึง 2009 คนส่วนใหญ่ก็จะมาจากอเมริกา 43% แล้วก็เอเชีย 34% นี่คือคนส่วนใหญ่ เราลองมาดูข้อ A ว่าใช้ได้ไหม ข้อ A บอกว่าในปี 1890 เนี่ย ตัวเลขมันอยู่ประมาณที่ 7 เท่าของปี 2000 คือถ้าเราดูในอันแรกเราดูแค่เปอร์เซ็นต์ 97% แล้วกลับมาดูตรงนี้ยุโรปอยู่ที่ 13% มันก็ฟังดู 13 คูณ 7 เข้าไปใส่เลข 1 แล้วก็คูณ 2 ก็เป็น 7 ก็อยู่ที่ประมาณ 91% นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเผลอตอบข้อ A ไป ซึ่งจริงๆแล้วถือว่าผิด เพราะว่าคุณกำลังดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นเราควรจะต้อง base จากเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนตัวเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นตัวเลขก่อน ดังนั้นในตรงนี้ ข้อ A ไม่ถูก เราควรจะต้องมาดูข้อ B ข้อ B บอกว่าตัวเลขเนี้ยมันน้อยกว่า ใช้คำว่าน้อยกว่า ในปี 1890 ในยุโรปมันน้อยกว่าในช่วงปี 2000 นะฮะ จริงหรือเปล่ามันน้อยกว่า คุณมี 97% ที่ยุโรปก็ประมาณ 3.5 ล้านคน แต่พอมาดูยุโรป 13% 13% ก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ 10 จาก 10 ล้านก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้าน นี่คือจาก 13% ซึ่งมันก็ไม่ได้น้อยกว่าอยู่ดี ดังนั้นตอบไม่ได้ มาข้อ C cat ตัวเลขเนี่ยน่าจะสูงกว่าประมาณ 3 เท่า 3 เท่าเราย้อนกลับไปดูที่ยุโรป ยุโรป 97% จำนวนเต็ม 3.5 ล้านนะครับ ย้อนกลับมาดูที่ปี 2000 ปี 2000 อยู่ที่ 1.3 ล้าน 1.3 ล้านคูณ 3 เข้าไป ก็จะอยู่ประมาณ 3.9 ล้านนั่นเอง ซึ่ง 3.9 ล้านตรงนี้คำนวณแล้วคร่าวๆก็จะอยู่ที่ 3 เท่า ดังนั้นคำตอบที่ดีคือข้อ C cat ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะถูกหลอกไปอยู่ในข้อ A ant นั่นเอง สรุปในตรงนี้คือสิ่งที่นักเรียนควรจะต้องระวังคือคำศัพท์ในโจทย์ ว่าเขาถามถึงอะไร ถามถึงตัวเลขหรือถามถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องตั้งสติดีๆ ในตอนทำข้อสอบ